สวัสดีค่ะ Hej Svenska by Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของคำศัพท์นะคำศัพท์ของใช้ในบ้านนะเพื่อนครับคำศัพท์ของใช้ในบ้านนะ คลิปนี้ก็จะเป็น sovrum ก็คือห้องนอนนะเพื่อนขานะนั่นก็มาจากเว็บไซต์บินเดเทียมมานะครับเพื่อนขานะไปหาดูหาชมกันได้นะคะคำแรกคือ säng ก็คือเตียงนะ säng เตียง täcke täcke คือผ้าห่ม Kudde kudde ก็คืออ่า kudde ก็คือหมอนหมอน Garderob garderob ก็คือตู้นะตู้ใส่เสื้อผ้านะอืม Nattduksbord ก็คืออ๋ออะไรนะก็คือเกี่ยวกับโต๊ะนะโต๊ะข้างๆเตียงแล้วกันนะโต๊ะข้างๆเตียงนะ อันนี้นะอ่าน
Nattduksbord.
Nattduksbord คือโต๊ะข้างๆเตียงนะอืมว่าไป Byrå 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 ก็คือเหมือนกับชั้นเนาะชั้นแล้วกันอันนี้คือตามภาพเนาะไหนก็ไม่แน่ใจนะ byrå Låda ก็คือ låda คือเป็นลิ้นชักนะลิ้นชัก låda แปลว่ากล่องก็ได้นะ låda เนาะเป็นลิ้นชักก็ได้เนาะ Rullgardin ก็คือเหมือนกับอ่าก็เรียกอะไรผ้าม่านที่สามารถอ่า เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะ rull นะคือแบบชักขึ้นชักลงเนาะ Väckarklocka คือนาฬิกาปลุก väcka คือการปลุก klocka ก็คือนาฬิกาก็คือเป็นนาฬิกาปลุก นะคะ เรามาต่อกันในครัวเลยนะว่ากันในครัวคือ kök นะ köket kök ก็คือครัวนะในครัวเนาะมีอะไรบ้างในครัว มี kylskåp kylskåp ก็คือตู้เย็นนะว่ากันตู้เย็น kylskåp ตู้เย็น Frys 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 ก็คือตู้แช่แข็งนะตู้แช่แข็ง
Frys.
Frys ตู้แช่แข็ง Dis diskhon diskhon คืออ่างล้างจานเนาะ
Diskho.
Diskhon diskhon อ่างล้างจาน Kran นี่ไปแล้วนะคือก๊อกน้ำเนาะ Spis ก็คืออ่าเหมือนกับเตาเนาะเตา spis เตาเนาะ เตาอืม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อุงนะเตา spis เตาแก๊ส <laughs> spishäll แล้วก็เอออันนี้เตาคำเดียวกันเนาะ อันนี้คือ ugn ก็คือเตาอบนะก็เตาอบ Köksfläkt köksfläkt ก็คือพัดลมดูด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 ควันนะพัดลมดูดควันเนาะ
Köksfläkt.
Köksfläkt อืม Mikrovåugn mikrovåugn ก็คืออ่าไมโครเวฟนะ mikro นะ mikro ไมโครเวฟ Diskmaskin เครื่องล้างจานค่ะ Köksskåp ก็คือชั้นนะชั้นเกี่ยวชั้นชั้นอยู่ในครัวนะชั้นที่อยู่ในครัวนะอืมว่าไปนะ köksskåp เนาะตู้หรือว่าชั้นนะที่อยู่ในครัว Köksbänk bänk ก็คือเหมือนกับอืมอ่าเขาเรียกอะไรล่ะที่เออไม่แน่ใจคำนี้คือผ่านแล้วกันนะคะนี่นะครับเพื่อนๆขาเนาะก็เกี่ยวกับของใช้ภายในครัวนะในครัวแล้วก็ในอ่าเขาเรียกอะไรแล้วเมื่อกี้เออนะนั่นนะครับเพื่อนๆขานี่นะคะคือถ้ามันเห็นภาพถ้าเราดูภาพภาพประกอบคือมันจะง่ายกว่านะบางทีนั่นนะครับเพื่อนสามารถหาไปหาดูได้ในบินเดเทียมมานะเราสามารถฟังเสียงได้ด้วยนะเพื่อนๆขานะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเฮโด